สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เมื่อเช้านะคะอ่าพี่สาวนะคะ พี่สาวที่พี่มาลีนะคะ ที่เป็นแม่มาลีก็ขายขายผลไม้อยู่ที่ตลาดเนาะแล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วยกันนะคะ ก็ โทรมาหาแต่เช้าเลยเนาะบอกน้องอ้อยน้องอ้อยพอดีอ่ะวันนี้พี่อ้อยอ่าพี่มาลีอ่ะได้ส้ม เจ้าอร่อยมานะคะ ก็เลยแบบอยากส่งมาให้น้องอ้อยเนาะแล้วก็เอามาทานแล้วก็แบ่งไหว้เจ้าด้วยนะคะ เอามาไหว้เจ้าแล้วก็แบ่งมาทานอะไรประมาณนี้พี่มาลีก็ให้มาเลยสองถุงใหญ่ๆเลยนะคะ ถุงนึงเนี่ยน่าจะมีอ่าห้าห้าโลเนาะ น่าจะประมาณห้าโลนะคะ เป็นส้มอ่าส้มเขียวส้มเขียวหวานนะคะ เป็นของภูเรือเนาะเป็นของภูเรือพี่มาลีบอกว่าของภูเรือเนี่ยจะอร่อยมาก แล้วก็เท่าที่ได้ทานของพี่มาลีบ่อยๆเนาะที่เอามาให้บ่อยๆก็คือเป็นส้มของภูเรือนะคะ ของภูเรือเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ กากใยข้างในเขานะคะจะบางนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ ทานคือทานทานได้ทานได้ทั้ง ไม่ต้องแกะอะไรทิ้งเลยเนาะก็ในส่วนนี้นะคะพี่อ้อยก็จะเก็บไว้ไหว้ถุงหนึ่งเนาะแล้วก็อีกถุงหนึ่งก็ แบ่งออกมาเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าพี่อ้อยอ่า จัด ใส่จานนะคะ เวลาพี่อ้อยไหว้เนาะก็ ถ้าส้มเยอะๆแบบนี้พี่อ้อยก็จะจะไหว้อ่าส้มเลยหนึ่งจานนะคะ แล้วก็ จะมีผลไม้อย่างอื่นอีกนะคะ ก็จะใช้ผลไม้อ่าห้าอย่างเนาะ ผลไม้ห้าอย่าง ก็ ส้มพี่มาลีก็คืออร่อยมากน้องๆที่รู้จักพี่มาลีนะคะ หลายๆคนเนาะที่เคยได้ทานทานส้มจากร้านของพี่มาลีนะคะ ซึ่งเวลาเราจะนัดเจอหรือว่านัดรวมตัวกันที่ไหนอะไรยังไงนะคะ พี่มาลีก็จะไม่ลืม มีผลไม้ติดไม้ติดมือไปฝากน้องๆนะคะ หลายๆคนนะคะ บางทีก็ยกไปเป็นเป็นลังๆเลยนะคะ แบบว่าพอบอกพี่อ้อยเป็นคนไปรับนะคะ ไปรับพี่มาพี่มาลีไปเจอน้องๆหลายๆคนอะไรประมาณเนี้ยก็คือพี่ก็บอกเอารถเข้ามาเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มาลี <laughs> ยกผลไม้ไปนะคะ ก็จะเป็นผลไม้แบบเป็นลังๆเนี่ยค่ะจะจัดประมาณนี้เลยนะคะ จานประมาณนี้เนาะก็ส้มพี่มาลีนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยแกะให้ให้ดูเนื้อ ให้ดูเนื้อเนาะ คือคือส้มของภูเรือเนี่ยบอกได้คำเดียวคือเขาอร่อยมาก เห็นไหมคะลูกเขาจะเหมือนกับส้มบางมดสมัยก่อนนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะแกะส้มสวยๆนะคะ ก็ไปดูคลิปพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยมีคลิปแกะส้มเนาะ แกะส้มแล้วก็เรียงใส่จานเห็นไหมคะเนี่ย ก็คือคือของเขาจะสวยมาก เนื้อผิวเอ่อตัวตัวตัวเนื้อเขาเนี่ยค่ะจะบาง บางมากๆ แล้วรสชาติจะอร่อยค่ะ หวานอมเปรี้ยว ก็จะหวานนำนะคะ หวานนำ แล้วก็มีเปรี้ยวตาม อืม <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ คนที่ทานส้มเป็นนะคะ ก็จะรู้ว่า พอเห็นส้ม เห็นลักษณะนี้เนาะ อ่า ผิวอย่างนี้รูปแบบนี้นะคะ ก็คือจะอร่อย แล้วอร่อยจริงๆ มาไม่ใช่ส้ม อ่า อะไรเนาะ พี่ที่เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาแบบเขากลายพันธุ์ไปแล้วเนาะ ไอ้พันธุ์ที่ดังๆอะเนาะ กลายพันธุ์ไปแล้ว ก็คือมาพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้จะอร่อยมาก เห็นไหมคะ ลูกเขากำลังสวยไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ถ้าจัดเป็นผลไม้ไหว้นะคะ แล้วได้ไหว้หลายๆที่นะคะ จะโอเคเลยเนาะ ลูกกำลังงามเลย ก็พี่อ้อยก็ทำคลิปสั้นๆนะคะ ทำคลิปขอบคุณพี่มาลีเนาะ พี่มาลีก็ทำช่องเหมือนกันนะคะ ใช้ชื่อชื่อช่องแม่มาลีนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ ก็ อ่าฝากติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้กับพี่มาลีนะคะ พี่สาวคนนี้เนาะ ก็ทำมานานนะคะ ทำทำช่องก่อนพี่อ้อยอีกนะคะ แล้วพี่อ้อยก็มารู้จักกับพี่เขาในช่อง อ่าในการทำ YouTube นะคะ แล้วพี่เขาเป็นคนน่ารักมากๆ และน่ารักตลอดเนาะ อ่าจะเห็นหลายๆครั้งที่พี่อ้อยทำคลิปแล้วก็ทำคลิปขอบคุณพี่มาลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าส่งผักส่งผลไม้มาให้ ส่งอ่าทุเรียนมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือพี่มาลีจะไม่ ไม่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 เคยไม่เคยทิ้งน้องเลยนะคะ พี่มาลีจะ เป็นห่วงเป็นใยเนาะ ไม่ว่าจะมีอะไรมีขนมมีนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยก็อยากจะให้น้องได้ทาน มีของดีก็อยากจะให้น้องได้ทานนะคะ ก็จะจะให้เนี่ยมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาส่งให้ คือจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากบางแคมาบ้านพี่อ้อยเนี่ยราคาก็เป็นร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ไหนจะต้องเอ่อขนของมาให้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ฝากน้องๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่มาลีด้วยเนาะ เข้าไปติดตามพี่มาลีนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ถ้าได้รู้จักแล้วจะรักพี่มาลีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ